สหรัฐผลิตโฟมด้วยสารจากปูและกุ้ง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ทุกคนรู้ดีว่าโฟมที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนั้น เป็นสิ่งที่ใช้เวลาย่อยสลายนานมากๆ และเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นโฟมกันกระแทก กล่องอาหาร กล่องเก็บความเย็น หรือเป็นส่วนประกอบในอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นของใช้ แต่วันนี้มีข่าวดีที่นักวิทยาศาสตร์สามารถคิดค้นวัตถุดิบที่ใช้ทำโฟม ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้แล้ว บทความต่อไปนี้มาจาก วี โอ เอ ไทยครับ บรรจุภัณฑ์จากเปลือกแข็งสัตว์ทะเล นวัตกรรมใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บริษัทแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย สามารถปฏิวัติอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ด้วยนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยได้พัฒนาโฟมพลาสติกในรูปแบบใหม่ ซึ่งอาจเป็นตัวพลิกสถานการณ์ในอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ โฟมพลาสติกเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับบรรจุทั่วไปที่ทำจากสไตรีน ซึ่งไม่สามารถย่อยสลายได้ และยากต่อการรีไซเคิล แต่จะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และอาจไปสิ้นสุดลงในมหาสมุทร จนกลายเป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเลที่กินพลาสติกเหล่านี้เข้าไป แต่ตอนนี้บริษัทแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย ได้พัฒนาโฟมพลาสติกที่ทำจากไคติน ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ไคตินเป็นสารที่พบในเปลือกของสัตว์ทะเลเปลือกแข็ง เช่น ปู กุ้ง และกุ้งก้ามกราม ซึ่งมีความแตกต่างจากโฟมพลาสติกตรงที่สามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ จอห์น เฟลส์ ซึ่งเป็น ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Cruz Foam กล่าวว่าสิ่งที่จะสามารถทำได้ก็คือ การนำวัสดุนั้นมาพัฒนาในกระบวนการ ซึ่งทำให้ได้โครงสร้างของโฟมที่มีคุณสมบัติสูง วัสดุดังกล่าวนี้มีน้ำหนักเบา แต่ก็แข็งแรงพอที่จะปกป้องไม่เพียงแต่สิ่งของที่มีความเปราะบาง เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงวัตถุที่หนักและมีราคาแพง เช่น โทรทัศน์ได้อีกด้วย ทั้งนี้ สิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นเฟลส์และหุ้นส่วนของเขาก็คือความรักในมหาสมุทร เขากล่าวว่าในฐานะนักเล่นกระดานโต้คลื่น พวกเขาไม่อยากเห็นมลภาวะพลาสติกจำนวนมากมาย มหาศาล เข้าสู่มหาสมุทรทุกๆปี และเชื่อว่าควรจะต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้ สกอตต์ แคสเซล นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็น ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งสถาบัน Product Stewardship Institute ที่มีภารกิจในการลดผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมจากผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์เหล่านั้น กล่าวกับ วี โอ เอ ผ่านทาง Skype ว่า Cruz Foam เป็นเพียงหนึ่งในบริษัทที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่สนใจดำเนินธุรกิจซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และด้วยผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และวิกฤตพลาสติกทั่วโลกที่มีอยู่ในตอนนี้ ทำให้บรรดาผู้บริโภคกำลังพยายามผลักดันให้บริษัทต่างๆ คิดหาหนทางที่ดีขึ้นเพื่อประโยชน์ในระยะยาว ขณะนี้บริษัท Cruz Foam กำลังหารือกับธุรกิจอเมริกันหลายๆแห่ง เรื่องการจัดหาบรรจุภัณฑ์ที่จะช่วยปกป้องสินค้าลักษณะต่างๆ และทางบริษัทหวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถแทนที่พลาสติกที่ทำจากปิโตรเลียมทั้งหมดด้วยวัสดุจากธรรมชาติ เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้ดีๆได้ที่ TechLife Thailand ทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดเปิดแจ้งเตือน Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ